สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มนนท์คนไม่นาเช่นเคยครับวันนี้ผมมารีวิวรถเข้าใหม่และ inspector ตรวจเรียบร้อยรอแค่ราคาอย่างเดียวนะเพื่อนนะทั้งหมดมีอยู่7คันแล้วจะบอกว่ามีคละหลาย segment นะมีทั้ง cab นะครับตัวเตี้ยนะครับเกียร์ธรรมดาดักไมล์แค่ 38,000 กว่ากิโลเองแล้วก็ 80,000 กว่ากิโลอะนะครับแล้วก็มี4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่รอกันเยอะมากนะครับเลขไมล์ก็ไม่ถึงแสนแล้วก็มีตัวอย่างของ 4 wheel drive เกียร์ธรรมดา 2.8 อยู่ 1 คันนะครับแล้วก็มี4ประตูเตี้ยอยู่ประมาณ2คันเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูว่ารถคำว่ารถสวยความหมายนิยามของคำว่ารถสวยของหนุ่มน้ำมนต์คนไม่นาไม่ใช่ว่าเอาไปขัดเคลือบสีนะครับไปอาบน้ำสวยๆแล้วเขาว่ารถสวยไม่ใช่รถสวยของผมคือโครงสร้างต้องดีนะครับมาดูกัน คันนี้ครับ5796ครับ5796อันนี้วิ่งมาเมื่อคืนนะครับลุยฝนมาเพื่อนดู น็อตไม่มีแกะนะครับ อ๋อไม่มีแกะนะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้ครับ รถเพิ่งเข้าเมื่อคืนนะ inspector ตรวจแล้วรอราคาอย่างเดียวเลย นะครับสวยๆเลยคันนี้เป็นปี19นะเพื่อนนะหน้า19มาดู เลขไมล์ภายในกัน สวยทุกคันนะผมดูให้แล้วนะครับเนี่ย กุญแจได้มา2ชุดเลยนะครับ น็อตเดิมๆไม่มีแกะเพื่อนดู อ่ะคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่1 2 3 93,689ครับพระเจ้าจอร์จแคปเกียร์ธรรมดา ปี19จะเป็นเดินหน้า6 speed นะครับเป็นรุ่นที่เล่นกันเยอะมากตอนนี้นะครับสายซิ่งสายแบก เอาไปใช้งานเลยนะครับแคปเปิดได้90องศาแบบนี้นะครับ เพื่อนดูโครงสร้างดูน็อตนะครับไม่มีแกะนี่คือรถเดิมๆครับรถสวยความมากรถสวยคือ แบบนี้ครับ นี่แหละรถสวยของหนุ่มน้ำมนต์ นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับยางวิ่งอันนี้ครึ่งนิ้วเลยนะครับใช้งานได้อีกยาวๆรุ่นถ้าเป็นแม็กอย่างนี้จะเป็นรุ่น E นะเพื่อนนะE จริงๆเนี่ย E liner สวยๆนะครับ liner สวยๆยางอะไหล่ด้านล่าง ช่วงล่างแห้งๆอ่ะมาดูว่าปี19จริงไหมนะครับ ใครอยากได้คันไหนแคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อนๆพอราคาออก หรือว่าโทรหาผมก่อนได้เลยพอราคาออกผมจะได้รีบแจ้งเลยปี19นะ 2.4 150ม้าดีเซล นะครับลงเล่มเลยกระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะครับตามนี้เลยลำดับที่1สวยมากนะครับ สวยมากอ่ะคันแรก คันที่2ครับ อ่ะต่างมาต่างพื้นที่นะ5801 5801ดูโครงสร้างครับ ตัว E จะมีไฟตัดหมอกนะพอดีผมไม่ได้เปิดไว้นะ อ่ะขอดูนิดนึงคันนี้มีแกะฝาหน้าหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าโครงสร้างเดิม เนี่ยน็อตเดิมแสดงว่าคันนี้มีการถอดซ่อมฝากระโปรงหน้าก็คือ สะเก็ดหินนั่นแหละครับไม่มีอะไรมากนะครับนี่โครงสร้างเดิม เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับ มีไฟตัดหมอกพร้อมนะครับ อ่ะ ยาง เป็นตัว E เหมือนกันนะล้อแม็กนะครับนี่ยางครึ่งนิ้วเลย ใช้ยาวๆนะครับมาดู ในส่วนของภายในเป็นเบาะหนัง นะครับเบาะหนังในส่วนของใย สังเคราะห์นะ ตัว E เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะเพื่อนนะอันนี้คือมีบลูทูธพร้อมนะครับควบคุมเสียงตรงพวงมาลัยได้เรียบร้อย กุญแจได้มา1พวง1ชุดครบเลย2ดอกอ่ะมาดูเลขไมล์ครับ ปึ๊บ นั่นไง 38,694 ครับซื้อได้ซื้อนะผมบอกเลยรอราคาอย่างเดียวนะครับ รอราคาอย่างเดียว โอ้โหตอนนี้เดาใจยากนะครับว่าราคาจะเปิดมาเท่าไหร่ผมไม่กล้า แจ้งเลยแล้วก็รอราคาจริงมาดีกว่านะครับนี่น็อตเดิมๆเพราะตอนนี้รถเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเป็นหลักร้อยหลายร้อยจะ เข้าเป็นพันแล้วตอนนี้นะเฉพาะเดือนเมษายนนะครับ นี่เพิ่งต้นเดือนนั้นเพื่อนนะ เพิ่งต้นเดือนรุ่น E Liner สวยๆใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมแจ้งผมได้เลยผมถ่ายรูปไว้หมดแล้วนะครับ ยางอะไร นะครับในส่วนของ เอกสารมาดู โอ้ภายในสวยมาก ปี 19 ครับเพื่อนปี 19 นะเกียร์เดินหน้า 6 speed นะครับ 2.4 150 ม้าดีเซลลำดับที่ 1 ครับ มาเอาไปใส่โลดสวยๆทั้งนั้นเลย มา ต่อไปรุ่นสูงครับจะเป็น คันนี้เป็น Prerunner นะ Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้นะ6861นะเพื่อน คันนี้กริบเลย เนี่ยเพื่อนดู เนี่ยน็อตเดิมๆเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแห้งๆเอาไปใช้งานต่อยาวๆเลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลย สวยมาก หน้าปี 19 นะเพื่อนหน้าปี 19เอามาดูเอกสารจริง ดูเลขไมล์ก่อน โครงสร้างน็อตเดิมนะครับผมดูให้หมดแล้วนะครับเพื่อน กุญแจได้มา1ชุดเลยนะครับได้มาครบเลย2ดอก อ่ะมาดูเลขไมล์ครับคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่136,930กำลังดีผมบอกเลยว่ารถอย่าไปเน้นว่าไมล์น้อยอย่างเดียวนะเพื่อนนะเลขไมล์ไม่ถึง200,000เนี่ย run-in เนี่ยขับดีกว่ารถที่เกียร์ ที่วิ่งน้อยกว่าอีกก็มีนะเพื่อนนะ เพราะเครื่องยนต์มันเสถียรแล้วในการวิ่งนะผมบอกเลยอย่างนี้แล้วราคาก็ถูกกว่าด้วยหรือบางทีก็ราคาเดียวกันอ่ะว่าไป ตาม แคมเปญของแต่ละรุ่นนะบริษัทเรา มีของเล่นมี ราคาเล้าๆให้ซื้อกันเยอะแยะนะครับ นี่สวยๆโอ้โหสวยมาก นะครับแล้วคันนี้มีแครี่บอยทรงเสมอเก๋งสวยมากนะครับเนี่ย เพื่อนดูยางสวยๆเลยเนี่ย ดอกยังเต็มๆเลย Bridgestone นะครับใช้ยาวๆรีดน้ำดีด้วย หนึบ หรือรุ่น E นะครับมาดูแครี่บอย โช้คแครี่บอยยังใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ย liner สวยๆแบบเนี้ย นี่แหละครับผมว่าราคาไม่ถึง 500,000 แน่นอนถ้า เป็นปี 19 นะ รอเลยรอราคาเลยนะครับ ยางอะไรอยู่ครบ ครับมาดูเอกสาร เป็นรถหน่วยงานนะเพื่อนนะ อ่ะเอกสารอยู่นี่ ดูเลยปี 19 ครับ ปี 19 นะครับ 2.4 นะครับ110ม้าดีเซล ลำดับที่ 1 เกียร์ออโตเมติกสีสวยแบบนี้แหละครับ เอาไปใช้งานเลย ว้าวสวยมาก นี่แหละคือคำว่ารถสวยผมนะ ไปคันต่อไปครับ 3687 3687คันสวยๆคันนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะครับน็อตเดิมๆนี่ ปั๊ม ABS สวยๆอยู่เลยเพื่อนดู โอ้โหหัวน็อต ยังไม่เคยแกะเลย เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนิ่งทุกคันครับนี่คือคัดนะผมบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่ดีมากในส่วนขององค์กรเรานะครับมีระบบ เช็คก็คือมี inspector มาตรวจรถให้เรียบร้อยนะครับยางเหลือๆ2 ปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยเกือบ2 ปีนะผมยังมาตรวจรถเองทำรถเองเลยอันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะเพื่อนนะ มืออาชีพมาช่วยด้วยนะครับเนี่ย กุญแจได้มา1ชุด คันนี้เลขไมล์สวยนะเห็นแวบๆดู 97,517 กิโลครับโอ้โหผมบอกเลย ราคาออกนี่ตลาดแตกแน่ใครหา4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ Prerunner โครงสร้าง A หรือว่าชอบเรียกกันว่ารถสวยเนี่ยอยู่ที่นี่แหละครับไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยผมบอกเลยเอาต้นน้ำไปเลย ซื้อสด VAT 7% ไม่ต้องเสียนะครับ 7% นะครับเสียค่าโอน 2,700 เท่านั้นตามที่ผมแจ้งมาในหลายคลิป นะครับ นี่โอ้โหยางเหลือๆครับเพื่อนดู สวยมากคันนี้เป็นกระบะเปล่านะครับไม่มีแครี่บอยนะเพื่อนนะ ยางอะไร อยู่ครบมาดูเอกสารครับ ว้าวมาก อ่ะ คันนี้ปี 19 ครับเพื่อนปี 19 2.4 110ม้าดีเซลลำดับที่ 1 เกียร์ออโต้สวยๆว่ามาเลยนะครับ คันแนวคันนั้นอ่ะคันนี้จะบอกว่าเป็นอีกไฮไลท์นะเป็น4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ 2.8 4 wheel drive นะครับหน้าปี 19 แต่คันนี้โดนจองไปแล้วก็คือในระบบเองนะครับซึ่งเป็นรถที่มีความต้องการสูงมากและจะบอกว่าเรายังมีโอกาสได้ซื้อนะใครอันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างว่า สภาพตัวรถเป็นแบบนี้นะอันนี้ทะเบียนนี้เขาจองแล้วนะ1570แต่ผมจะพามาดูว่าโครงสร้างแบบนี้ครับ น็อตไม่ขยับเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ เนี่ยเครื่องยนต์ใหญ่ๆเนี่ยขับมันๆเลย นะครับ ระบบโฟร์ไม่ต้องพูดถึงครับโตโยต้า ขับมันอยู่แล้ว 2.8 ครับเพื่อน ตัวอย่างนะเลขไมล์จะอยู่ประมาณหลักแสนขึ้นนั้นเพื่อนนะรถที่เข้ามา อ่ะคันนี้อย่างคันนี้ 232,000 กับ 2 กิโล มีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะผมบอกเลยบางท่านบอกว่าเปิดราคามาแล้วดูสูงจังผมบอกเลยว่าอ่ะเอาที่เราไหวครับ ถึงเราไม่ซื้อก็คือเอาง่ายคือมีคนต้องการเยอะนะครับเนี่ยกุญแจไป keyless นะครับ เอาที่เราไหวเนาะเกียร์เดินหน้า6 speed นะครับ Shift Auto Fire ก็คือนี่โหมดการปรับโหมดนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำตำแหน่งคนขับเบาะคนขับจะเป็นไฟฟ้าปรับได้8ทิศทาง ประมาณนี้นั่นเพื่อนนะโครงสร้าง A แบบนี้นะครับ รอซื้อเลยมีทั้งสีเทาหรือสีบอลนึงคันนี้แบบนี้ แล้วก็สีขาวมุกนะครับ แล้วก็สีขาวมุกจะเข้ามาจำนวนผมว่าน่ามีหลากหลายร้อยนะ เรามีโอกาสได้ซื้อแน่นอนใครติดตามผมอยู่รอได้เลยนะครับ หรือว่าออเดอร์ไว้ก็คือโทรสั่งผมไว้เลยขอหนึ่งคันดูให้หน่อย อันนั้นจะยินดีมากนะครับแต่จะบอกว่าจะขอดูรถผมขอผ่านก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่มีเวลาดูขนาดนั้นอ่ะนี่ตัว G นะครับ liner สวยๆเนี่ยครับสภาพรถแบบนี้เยอะเลยเข้ามาสวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูเอกสาร เนี่ย อ่ะปี19ครับเนี่ยปี19นะครับปี19แท้ 2.8 177 แรงม้าดีเซลลำดับที่ 1 ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่เพื่อนถามหาเยอะมากๆนะครับก็รอได้เลย นะครับพอราคาออกผมแจ้งแน่นอนอ่ะคันต่อไปเป็น4ประตูเตี้ยเพื่อน2167นอกนั้นว่างหมดนะ2167เนี่ย น็อตเดิมๆ เนี่ยสวยๆแบบนี้ครับ คานเดิมๆดูเอานะครับ คลิปนี้ผมส่งท้ายปีใหม่ไทยนะก็คือสงกรานต์นะครับ พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับหนองบัวลำพูซิตี้แล้วนะครับก็ ใครยังสนใจหรือในช่วงวันหยุดดูคลิปแล้วสนใจโทรมาได้เลยนะครับนี่ ยาง มาดูเลขไมล์คันนี้ กุญแจได้อย่างนี้เลยนะครับ2ชุดเต็มๆคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 126,700 671ครับ ราคาก็เป็นไปตามเลขไมล์นะเกียร์เดินหน้า6 speed เกียร์ธรรมดานะครับสวยๆแบบนี้นะครับ โครงสร้าง A น็อตไม่มีขยับสักข้างเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดู4ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาถ้าเราราคา เราสู้ตัวยกสูงไม่ได้แล้วก็มาเอาตัวเตี้ยไปนะครับราคาก็อยู่ประมาณ 300,000 ไปปลายๆแหละผมว่าไม่เกินหรอกนะครับ อยู่ประมาณนั้น สภาพ A แบบนี้สวยๆแบบนี้ เนี่ยเพื่อนๆดู Z Edition รุ่น E นะครับ รุ่น E จะมี ในส่วนของล้อแม็กนะครับ นี่ยางอะไหล่ liner สวยๆ รถแทบไม่มีรอยเลยนะเพื่อนนะ ขัดเคลือบสีส่งได้เลยนะครับ นี่เอาจริงๆผมไม่อยากให้เพื่อนๆทำสี ตัวรถ ที่ทำใหม่เนาะอันเก่าอยู่ดีกว่าปี 19 2.4 110ม้าดีเซลลำดับที่ 1 ครับ ก็เป็น อีกกลุ่มหนึ่งที่ขายดีมากนะครับนี่4ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา เพราะว่าต่างจังหวัดเราเวลาใช้งานเนี่ยเกียร์ธรรมดาตอบโจทย์มากกว่านะขึ้นคงขึ้นเขานี่แรงส่งมันดีกว่านะครับ2162ครับคันนี้ นี่ น็อตไม่มีขยับ4ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน เพื่อนดู เนี่ย นิ่งๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเขาเรียกว่ารถสวยเพื่อนรถสวยนะครับ ไปมาดูส่วนของเลขไมล์คันนี้ กุญแจได้มา1ชุดนะกับ1ชุดเลยครบเลยก็คือมีกุญแจตัวจริงกับสำรองนะ อ่ะ มาดูเลขไมล์ครับ 88,458 โอ้โหอย่างสวยเลย นี่เกียร์เดินหน้า6 speed นะครับใครชอบเกียร์6ก็คือเอาไว้ วิ่งเกียร์6ผมบอกแล้วไปโคตรประหยัดน้ำมันเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่าทำไมอยากได้เกียร์ได้6เกียร์หน้าเพราะว่าเกียร์ที่6มันเอาไว้สำหรับวิ่งความเร็วสูงแล้วมันทดกำลังทดในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมันกินน้ำมันน้อยลง มันจะประหยัด ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานน้อยลงนะ อ่ะ เพื่อนๆดู ตัว E นะครับ นี่ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับมาดูในส่วนของเอกสารทั้งหมดมีอยู่7คันนะ คันนี้คันที่7ครับ ปี 19 เพื่อนนะครับ 2.4 110ม้าดีเซล ลำดับที่1ครับก็เป็นอีก1เซตที่น่าสนใจมากๆนะครับพอดีรถเพิ่งเข้ามาแล้วพอดี ทาง inspector เขาอนุญาตให้ผมเบิกกุญแจแล้วก็ ทำรีวิวได้ก็รีบเลยครับก่อนสงกรานต์นี้นะครับก็ เนี่ยครับมีรถสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับให้เอาไปเลือกใช้งานกันใครชอบสเปคไหนนะครับราคาออกมาปุ๊บเราสู้ได้ตรงไหนก็ว่ามาเดี๋ยวผมดูให้ในส่วนของตัวรถนะ ไม่ต้องห่วงว่า ในส่วนของตัวรถเนี่ยมันจะเป็น รถที่มีอุบัติเหตุหนักนู่นนี่นั่นตัดไปเลยเพื่อนไม่ต้องคุยเลยนะครับ ก็คือคุยกันเรื่องจริงๆเลยว่าหน้างานเนี่ยถึงว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ผมก็พูดในส่วนของความจริงไปเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดปกปิดกัน คำว่ารถสวยของหนุ่มน้ำมนต์คมนาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นี้ใครอยากได้เซตนี้จัดไปก่อนสงกรานต์ไปแล้วสวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ